ไม่ได้ใส่เลย
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Watermelon ครับผมวู้เฮ้ยไม่จริงมันมาทางนี้แล้วเนี่ย โอเคเพื่อนจะต้องสู้กันแล้วนะ
แต่เขาก็มีบางครั้งอะ
แต่ ฉันปืนหลุดอ่ะ ฉันก็ปืนหลุดอ่ะ
ครั้งก็อารมณ์
เอาแน่
แล้วแต่
ฉันก็มีปืนโคก
เมื่อวานเนี้ย
อ้า เออ ตอนไหนวะนั่นอ่ะคูโยน
อะไรนะ เขาอารมณ์ดีเขาก็ส่งรูปมาให้ยิ้มเชียว
โยนดิเอ้ย เอาไปหายเลย ว้าว
เขายิ้มแบบหน้าแบบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนแบบ
เอ๊ะ
จิ้มมาที่ยิ้มแกยิ้มอ่ะแกจะน่ารัก
เออ เดี๋ยวได้ก็ได้ปืนละ แต่มันยิงได้ไหม เธอก็งงอ่ะ
ที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวกูจะไปนู่นเลย โอ้
ตอนแรก ไปพักอยู่บ้าน
โง่ ไม่แต่เราดูไว้ก่อนนะ
ที่หัวหิน
<laughs> สนุกเก่ง
แต่ว่ามีห้อง
มาเออดึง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 
มีห้องให้ มีเหมือนแบบว่าห้องมันมีบ้านอยู่ไปอยู่ที่นั่นนะ
ยิง
พี่ก็
ไอ้กูยิงกูทำไม
อยู่ได้นะ พอตกกลางคืนพี่ก็เลยคุยกับเขาพี่ก็บอกว่า
ยิง เดินเลย
ที่รัก ถ้าคุณมาฉันอยากจะอยู่กับคุณ
โอ้ มันมาแล้วใช่ไหมได้
ฉันสามารถอยู่กับคุณได้
เงี้ยว
ฉันขอเวลา
เงี้ย
2 วันถึง3
ว
วัน เพื่อจะเรียนรู้
เงี้ยวอู้
คือเรายังไม่อยากไปนู่นนะเข้าใจปะ
เจ็บตรงเลย เอ้ย
นั่นแหละพี่ก็เลยบอก
กันยิงมันแต่กับ
ไม่รู้ ไม่ได้ ไม่
เออ โอ้โห
อยู่ดีๆ
เอ้ย
คือแกทัก
เจอกู เฮ้ย
ต้องของต้องตาม ว่าบางครั้งของต้องตาม
เงี้ยว เงี้ยว โอ้
ไม่ใช่ไป
โอ้ เออเออ
ปล่อยเขาแบบไอ้นี่ไงบางครั้งเราต้องตามเขา
ทำไมอะมันต้องยังไงอะ
อ้าว บางครั้งเราก็ต้องไปหาเขาไงก็ทักหาเขาบ้างอะไรเงี้ย
โอ้
โอ้ยอ้ออะอ้อก็ทักหาเขานะอ้อไม่ได้ว่าอ้อไม่
ตึกตึก
ได้ทักนะอ้อก็ทักเขา
ตึกตึก โอ้ย
เขาก็ทัก
yes ฆ่าคนหนึ่ง
อ้อ ตอนเช้าอ้อจะทักทุกวัน
แต่ดูคนนั่นก่อน
ไปตอนเช้าอ้อจะทัก
โอ้ โหมาจากแก๊งเลย
นั่นแหละก็อย่างที่บอกอะว่า ตอนเย็นอะไรเงี้ยกลับมาเขาทักเขาเดี๋ยวเขาทักเขาก็ทัก ก็จะทิ้งข้อความไว้เขาก็จะบอก
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา ลูกค้าใหม่ลาซาด้า ช็อปชิ้นแรก
มาเงี้ยเขาก็จะบอกโอเค
โอ้โหมาแข็งเลยเนี่ย
อะไรเงี้ยแล้วพอเขาเลิกงานอะไรเงี้ยเขาก็จะทักมา
พี่
หรือไม่ก็ถ้าเขา
สมาลีค่ะ
อยู่เงี้ยเขาก็จะทักบอกเขาว่า
ได้
คุณนายนะเดี๋ยวนอนอะไรเงี้ยเขาก็จะ
คุณแก๊งคุณนุชใช่ไหม ตาย โอ้ก็เพื่อน เอาไปกิน
ใส่
เตียวเตียวเตียว
ในกลุ่มปิดอ่ะ
โอ้
แต่เขาอะ
มึงยิงไม่เป็นเลยเนาะ
ตัวเขาอะที่ทุกวันเขาทักออกมา
มา ดูกู
แล้วอะ
ปืนลั่นกูไปขี้เลยเนี่ย
นั่นแหละมั้ง
ใช้เกิดไปก็ได้วะ
เราไม่รู้นะว่าเขาสมัครใหม่หรือว่าอะไร ก็คุยกันวันอาทิตย์อะ
แล้วเขาบล็อกเราปะ
เงียนเตียวมาบี
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
บอมบอมดิส
บล็อกมันก็จะไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่ได้ใส่รูปไงใน WhatsApp อะ ใน WhatsApp เขาไม่ใส่รูป
แสดงว่าเขาไม่ได้พูดเพื่อนเราตั้งแต่แรก
ก็เลยไม่รู้อะ มันก็เหมือนกันนะมันก็ขึ้นเหมือนกันเหมือนขึ้นกับของการเขาอะแต่เหมือนเขาไม่ได้ใส่รูป แต่หน้าเขาอะ ที่
กบัด
ว่า แต่เขาไม่ได้ใส่รูปแต่ว่าวันอาทิตย์อะวันมา
ติด อ้า
แม่ แม่
เออ
เปิดไฟในห้องเขาทิ้งไว้เหรอ เปิดไฟในห้องเขาเหรอ ไม่ได้เปิดอ่ะ
พอ
น่ะ เองแหละลืมปิด เขาไม่ได้ลืมปิด แล้วใครก็ได้เข้าห้องเธอ
การทักไปเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบ
เขาขนาดนั้น
ถ้าไม่หนูไม่เข้าไปนะ
พอวันอังคาร
หนูนอน
กลัวใช่ไหม
เข้าไปนะเขาก็อ่านอะ
อืม น้ำโทรศัพท์นะ ไม่คือเราทักเข้าไปแต่เขาไม่ตอบเราเนี่ย
ใช่แต่เขาอ่านนะแต่เขาไม่ตอบ
โอ้
คุณมีอะไรไหมปัญหา
เอ้ย
ไม่มี
ยา โอ้
มีปัญหาอะไรไหมหรือว่า
อะ บอกว่านะ ตีตี เย
อ่านแสดง้ว่ามันยัง
ศาสนาเว้ย เดี๋ยวยังไม่ถึงเนี่ยเหลืออันเดียวคืออะไรวะ ขึ้นบินเหรอ บอกว่ามันอยู่ข้างบนน่ะ โอ้โห ก็ปลุกก็ป่าแหละ สไปน้ำเจอ บอกกูวนลุกไปได้ด้วยเอาไปกิน โอ้ยเสร็จ โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ โห แล้วทุกเกมนี้ก็สุดจบเกม Yes โอ้มีธงแล้ว นี่คือธงสหรัฐอเมริกา คนอังกฤษคนก็ไม่รู้เนี่ยเขาดูให้เปลี่ยนคนใส่ไทยเนี่ยEP ที่2หนูเข้ามาก็ผม YYML เฮ้ยสามไม่ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็หนูนะครับ โอ้ yes จะสนะโว้ย จุ๊บ เย้ โอ้โห สำหรับเกมนี้ใครกดไลค์กดอะไรกดอะไรผมกดกระดิ่งให้ดูด้วย yes แล้วคนกดกระดิ่งหนูคุณก็มีแอปของหนูได้แล้วอ่ะ แต่คุณต้องมีแอปสักคืนนะ เดี๋ยวก็มีแต่แหละโอ้โหแล้วคนกดไลค์หนูให้เยอะๆคุณก็หนูก็มีเต็มให้หนู ฉัน เอง แล้วก็หนูก็เป็นอย่างนี้แหละ ขอจบเกมนี้นะครับบ๊ายบาย